สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสยามโซซ i ตี้และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ในช่วงแรกของเรานะคะ กับช่วงสยามโซซ i ตี้ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซซ i ตี้สัปดาห์นี้ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่ชื่นชอบเสียงดนตรีมาฝากกันครับ กับงาน a d a Fest on the Beach ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Triple Tree Beach Resort จังหวัดเพชรบุรี งานนี้ยกขบวนความสนุกแบบจัดเต็มมาไว้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของชายหาด และอากาศเขาลมหนาว ยี่สิบ องศา ให้ทุกคนได้สัมผัสและรับชมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเที่ยงคืน อาทิ สิบ ศิลปินชั้นนำ กิจกรรมแฟนมิทติ้งสุด exclusive โชว์จากดีเจสาวสุดแซ่บขบวนพาเหรดศิลปิน และจุดถ่ายรูปเช็คอินฟินๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายจากแอดดา
โปรดเธอนะช่วยบอกที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ขอเสียงน้ำฟ้าหน่อยนะ
สุดยอดเลยครับผม ทุกคนผมมาตั้งแต่เย็น
มาดูมาดู
ผมได้มาดูน้องๆศิลปิน โบวี่พันซี่พันหลายๆวงพันทำไทยพัน พันสัน อิงค์วรันธรเมื่อกี้นี้
อิงค์วรันธร
ก่อนเราหน่อย
ตื่นตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าตอนแรกอิงค์นึกว่าจะมาไม่ทัน
อ่าอ่าตอนแรก
เกือบเกือบจะแลก
เกือบได้แลก
เกือบได้แลกเวลา
แต่ว่าคนดูแบบน่ารักมากนะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะสุดมาก
น่ารักมาก แล้ววันนี้ดีมากเลยนะครับ อากาศวันนี้เป็นใจสุดๆ วันนี้อากาศดีมากๆ ใครไม่ได้มาเนี่ยเสียใจจริงๆเลย เสียดายแทน
พี่เคนเป็นไงบ้างครับพี่
พี่เคนเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ฮะ
มันมากทั้งคนทั้งบรรยากาศอากาศนะครับ สนุกมากครับ
ได้ได้มีโอกาสได้เดินดูรอบๆงานด้วยนะครับจัดได้ดีเลยถือว่าเป็นปีแรกที่แบบประสบความสำเร็จมากครับ
ปีถัดไปก็ต้องเป็นวงซิลอีกแน่นอนสิครับเพราะมันคลิกกันขนาดนี้
ใช้ได้ ไม่รู้นะครับถ้าไม่ได้มาเล่นก็ต้องมาเที่ยวงานนะครับ
โอ้โห อ่าถ้าไม่ได้มาก็น้อยใจเหมือนกันเอาจริง
มาแน่นอน โอ้โห
งานดีขนาดนี้
แก่แก่แล้วด้วย
ออกลูกน้อยใจเลย
ยิ่งขี้น้อยใจ
งานดีมากครับก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสขอให้ได้ซิลเป็นส่วนหนึ่งของในงานอีกนะครับผม
อย่างไรก็ตามแม้งานนี้จะจบลงไปแล้ว แต่ความสนุกของ a d d a Fest on the Beach ยังไม่สิ้นสุด สามารถติดตามรายละเอียดของความสนุกครั้งถัดไปได้ที่ Facebook และ Instagram a d d a Fest on the Beach ครับ
ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มงานแรกที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชูนโยบายดีพร้อมคอมมูนิตี้ที่นี่มีแต่ให้ใช้หัวและใจให้บริการขานรับนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ทันสมัยสะอาดสะดวกโปร่งใสของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้กลยุทธ์ สี่ ให้และ หนึ่ง ปฏิรูป ประกอบด้วย หนึ่ง ให้ทักษะใหม่ สอง ให้เครื่องมือที่ทันสมัย สาม ให้โอกาสโตไกล และ สี่ ให้ธุรกิจไทยที่ดีคู่ชุมชน ปฏิรูปดีพร้อมสู่องค์กรทันสมัย เฟ้นหาฮีโร่ผู้นำธุรกิจไทยพร้อมเดินหน้าเชิงรุก ปั้นนิคม เอส เอ็ม อี ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ประกอบการ
หนึ่งปฏิรูปของเราเนี่ยมีการปฏิรูปในเรื่องของทักษะคน ปฏิรูปในเรื่องของการพัฒนาระบบบริหารจัดการ และการปฏิรูปองค์กร เราใช้กลไกของตัวดิจิทัล การใช้ตัว Industry ห้าจุดศูนย์ เป็นตัวจับที่จะทำให้คนเนี่ยทำงานร่วมกันกับระบบ Automation ระบบของดิจิทัลได้ จึงมีการพัฒนาตัวทักษะ skill ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดิจิทัล รวมไปถึงการพัฒนาระบบที่เป็นแพลตฟอร์มเชื่อมโยงกับระบบของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ใช้ข้อมูลการพัฒนา และก็เชื่อมต่อทำให้การใช้ยาในการส่งเสริมได้อย่างถูกต้องถูกทางผ่านการประเมินระดับของอุตสาหกรรมมาแล้วค่ะท้ายสุดในการพัฒนาตัวองค์กรให้หน่วยงานภายใต้กรมศูนย์ต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคเองเนี่ยมีองค์กรที่พัฒนาในเชิงของวิชาการมากขึ้น และการจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้นอีกสององค์กรภายใต้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม นั่นก็คือเรื่องของการตั้งกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม และศูนย์วิจัยวัสดุศาสตร์ขึ้นค่ะทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นการกระตุ้นทั้งในเรื่องของการบริโภคนะคะในเชิงของประชาชน มีการกระตุ้นในการทำให้เกิด supply chain ดึงดูดการลงทุนในตัวของ investment รวมไปถึงการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของภาครัฐที่ใส่ตัวงบประมาณผ่านงบลงทุน และมีการผลักดันการส่งออกลดการนำเข้าด้วยสินค้า Made by ไทยค่ะ หวังว่าจะขยับตัว จี ดี พี ในส่วนของภาพใหญ่ของประเทศได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลตัว จี ดี พี ใหญ่ สิบแปด ล้านล้านบาท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของการผลักดันของตัว ดีพร้อม Community ซึ่งตัว Community เองเนี่ยเรามีกลไกในการคัดเลือกและมีแนวทางของระดับของรัฐบาลที่มีตัวเชิงพื้นที่ในการพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี เขตประกอบการ นิคมอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี นะคะ ก็เป็นแนวทางที่เราจะใช้กลไกของเชิงพื้นที่ในการคัดเลือกพื้นที่ Community เหล่านี้ และใช้ระบบบริหารจัดการที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปริง เรื่องของการใช้ศูนย์ส่งเสริม การใช้กลไกการตลาด เรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้าไปอยู่ในองค์ประกอบของ community เหล่านี้ และดึงให้เกิด value chain ก็คืออุตสาหกรรมที่มีเสน่ห์สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ ภายใต้การเชื่อมโยงกับ supply chain ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมี networking อยู่ ที่จะรองรับให้เกิดการลงทุนภายใต้นิคม เอส เอ็ม อี หรือว่าภายใต้ community ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีตัว Big Brother ที่อยู่ในนิคมต่างๆ ที่จะดันให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี เหล่านี้เนี่ยเติบโตโตไกลไปยังตลาดโลกได้ค่ะ
ไปต่อกันที่ดีพร้อมขานรับนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเอกนัฏพร้อมพันธ์มุ่งปฏิรูปอุตสาหกรรมจับมือสอทยกระดับอุตสาหกรรม ห้าจุดศูนย์ อย่างยั่งยืนคาดจะสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทโดยเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการยกระดับศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมไทยให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันและเกิดความเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภาคการผลิตในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลต่อยอดกระบวนการผลิตและด้านผลิตภัณฑ์ในการยกระดับศักยภาพและการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่ระดับสากล
ครับก็ความร่วมมือในการปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่อนาคต Industry ห้าจุดศูนย์ นะครับระหว่างทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมและก็ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในวันนี้นะครับก็เป็นอีกก้าวสำคัญก้าวหนึ่งเลยนะครับในการพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นนะครับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องทำเรื่องของที่สิ่งที่เราเรียกกันว่า Digital Transformation เรื่องของ Innovation Transformation ต่างๆเพื่อทำให้สามารถพัฒนาตัวเองไปแข่งขันได้ในอุตสาหกรรมโลกในปัจจุบันนะครับซึ่งการแข่งขันปัจจุบันรุนแรงมาก ผู้แข่งขันรายใหม่ๆจากประเทศต่างๆเข้ามามีความแข็งแรงกันทั้งนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคือการปรับตัวเพื่อทำให้เราสามารถแข่งขันได้ซึ่งกลไกที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยคือการพัฒนาเรื่อง Digital Transformation ซึ่งนอกจากเป็นจะเป็นการพัฒนาดิจิทัลในเรื่องของผู้ประกอบการที่ต้องใช้ดิจิทัลเป็นการพัฒนาเรื่องของผู้ประกอบการที่เขียนแอปพลิเคชันเรื่องดิจิทัลหรือเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัลเองเนี่ยภาครัฐเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องนำเรื่องของดิจิทัลเข้ามาใช้เพราะว่าการดำเนินการทั้งหมดต้องเป็น Ecosystem นะครับต้องเป็นระบบนิเวศทั้งหมดที่จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมแข็งแรงไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งแข็งแรงซึ่งวันนี้เองจึงเป็นความร่วมมือที่สำคัญมากๆนะครับที่จะขยายตลาดให้กับทางผู้ประกอบการที่เขียนซอฟต์แวร์ด้วยนะครับของประเทศไทยนะครับให้เข้าเข้ามาถึงโครงข่ายของสมาชิกกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งคนที่ถือรองอสี่ หกหมื่นรายทั้งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามล้านรายต่างๆนะครับให้เข้ามา สามารถดำเนินการสามารถใช้เรื่องของ Digital Transformation ได้ดีขึ้นและในที่สุดก็จะก้าวไปสู่ความแข็งแรงของภาคอุตสาหกรรมไทยต่อไปในอนาคต
ค่ะก็ภายใต้ความร่วมมือของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะเรามุ่งหวังค่ะที่จะขยับให้กลุ่มของวิสาหกิจนะคะที่ครอบคลุมทั้งอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนค่ะขยับก้าวผ่านสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ค่ะ เน้นในเรื่องของความสะอาดสะดวกโปร่งใสตามนโยบายของท่านเอกนัฏ พร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะในการที่ดึงเรื่องของระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ค่ะจากเดิมเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองค่ะก็มีทางผ่านที่เรียกว่าดีพร้อมแคร์ผ่านเข้าระบบประตูบ้านใหญ่ของกระทรวงอุตสาหกรรมคือตัว iIndustry ค่ะก็จะมีความเชื่อมโยงกับบริษัทซอฟต์แวร์ต่างๆที่ให้บริการดังนั้นบริการที่มีมากขึ้นในวันนี้นะคะภายใต้ความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานค่ะจะทำให้การบริการของเรามีความครอบคลุมมากขึ้นมีความตรงโจทย์มากขึ้นค่ะและตอบสนองให้กับทุกๆกลุ่มภาคอุตสาหกรรมค่ะก็มั่นใจว่าในการร่วมมือของเราเองเนี่ยค่ะจะทำให้เกิด win-win ทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งในฝ่ายของการที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองเนี่ยจะยกระดับให้ทางกลุ่มเป้าหมายทั้งหลายเนี่ยเป็น เอส พี แล้วก็ในฝั่งของทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองค่ะก็ได้รับตัวกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมต่อไปค่ะ
Go เอ ไอ และก็ Go Digital ของสภาอุตสาหกรรม เราได้ดำเนินการโดยมีกลุ่มดิจิทัล และก็สถาบัน ไอ ซี ที ไอ นะครับ รับผิดชอบในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงจริง กับเรื่องของดิจิทัลนะครับ ก็คือเราได้ทำแพ็กเกจอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า Digital One ซึ่งรวมซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นให้กับ เอส เอ็ม อี เข้าถึงได้จริง เพราะว่าราคาในการหรือต้นทุนในการเข้าถึงเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าในกลุ่มดิจิทัลและก็ ไอ ซี ที ไอ ได้ร่วมกันเนี่ยทำโครงการนี้ ด้วยแพ็กเกจ ที่เรียกว่า Digital One เนี่ยในราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาท เพื่อจะได้ให้ทาง เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นนั่นนะครับเป็นก้าวแรก แต่ก้าวที่สองที่เราจะร่วมมือกันต่อไปนี่นะครับ ระหว่างสภาอุตสาหกรรม นะครับ แล้วก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในภายใต้ เอ็ม โอ ยู นี้ ก็เราก็จะไปมีการพัฒนา โดยการยกระดับขึ้นไปให้มากกว่านั้น และให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ จะมีการเพิ่มเติมต่างๆ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ Human Centric มากขึ้น
เอมันนี่จับมือพันธมิตรอย่างเชยินสานต่อโครงการรักโลกเอมันนี่ X เชยินบัดดี้ชวนส่งต่อขวดเพชรเปลี่ยนเป็นเสื้อให้น้องปีสี่ส่งมอบเสื้อที่ผลิตจากขวดเพชรให้น้องๆเยาวชนโรงเรียนพหลโยธินพ่วงเจริญอุปถัมภ์พร้อมจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้คัดแยกขยะที่ถูกวิธีเพื่อให้เกิดการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการเปิดรับบริจาคขวดเพชรที่ใช้แล้วผ่านกองรับบริจาคที่สำนักงานใหญ่และสาขาเอมันนี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
えーとまあ、過去よねんかん、えー、テージさんと一緒にこのプロジェクト取り組みさせておりまして、えー、先ほど、えー、お話した通り、えー、産業廃棄物の問題というのは、えーまあ、世界、タイのみならず、世界で重要な問題と、えー、思っております。えー、この問題に、えーと、少しでも会社として取り組みできることを目的としております。
ได้ดำเนินการมาจนถึงปีที่สี่แล้วนะคะ อย่างที่ได้กล่าวทาง speech ไปแล้วว่า เราได้มีการตระหนักถึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมณปัจจุบันที่ว่าเป็นปัญหาใหญ่ค่อนข้างมากอะนะคะที่ส่งผลกระทบโดยรวมก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมที่จะทำให้กิจกรรมเนี้ยมันมีแพร่ขยายต่อไปแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการปรับปรุงได้ดีขึ้นค่ะ
そうですね、えっと、よねんかん、えっとまあ、ペットボトルよんまんぼんぶんの、えー、回収を行い、えっと、そのうちそれをあのよんひゃく着の衣類にすることができました。えっと、このことはあの非常に、えっと、重要なことだと思っておりまして、えっと、今後も引き続き続けていきたいと思っております。
สำหรับ feedback ที่ผ่านมานะคะได้มีการรับบริจาคขวดพลาสติกมากกว่า สี่หมื่น ขวดนะคะเพื่อนำมาเป็นเสื้อให้กับน้องๆมากกว่า สี่ร้อย ตัวนะคะก็คิดว่าเป็นผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการดำเนินการต่อไปค่ะ
As for Teijin Polyester, uh, this project is very, very attractive because um, we present uh, to children. Uh, children is uh, like a, a treasure of the Thailand. In future, of course, these people, or how to say, uh, make effort to, to good countries. So that means the uh, recycle is one of the keyword I think. So this one is a very, very important activity for us.
สำหรับทางเทยินนะครับ ทางผมเนี่ยมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยได้มีการ เริ่มเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้กับเยาวชนของชาตินะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยในอนาคตก็จะเป็นกำลังสำคัญสำหรับประเทศต่อไป ดังนั้นเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้มีโอกาสให้ให้ความรู้กับน้องๆในการทำรีไซเคิลที่ถูกวิธีและการทำรีไซเคิลที่ ยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
นับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะคะที่ฝึกให้เยาวชนได้ เรียนรู้ในการจัดการขยะและการรีไซเคิลนะคะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติด้วยตนเองนะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะคะของประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ไปต่อกันที่บริษัท Carnival Cosmetics ประเทศไทยจำกัด จัดงาน Carnival Paint Hope on Space สองพันยี่สิบห้า ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในประเทศญี่ปุ่น เพื่อเปิดโอกาสให้ศิลปินตัวน้อยและครอบครัวมาร่วมเวิร์กช็อปเพื่อส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ผ่านการวาดภาพ และการระบายสีสันบนพื้นที่ว่างเปล่าอย่างอิสระ โดยใช้สีที่ทำจากเครื่องสำอางที่ผลิตขึ้นในระหว่างกระบวนการพัฒนาการผลิต แต่ไม่ได้ผลิตออกจำหน่าย แทนการทำลายแต่คาร์เนโวนำมา upcycle ให้เกิดประโยชน์กับสังคม ภายในงานยังมีการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์แบบ ดี ไอ วาย เพื่อประดับบนต้นไม้แห่งความฝันให้สวยงาม
ค่ะก็สำหรับ Kanebo นะคะ เรามีการ rebranding เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็น Kanebo I Hope นะคะ ซึ่งการจัดงานในลักษณะนี้เป็นของเด็กๆเนี่ยนะคะ ที่ญี่ปุ่นจัดมาแล้ว สาม ปีค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จัดนอกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางญี่ปุ่นก็เลือกประเทศไทยค่ะ เราถึงมีงานสำหรับเด็กในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ จากภาพก็คือว่าน้องๆมาสนุกสนานระบายสีอย่างไร้ขีดจำกัดเลยนะคะ ซึ่งสีที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ เรานำมาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นสีที่ผลิตขึ้นจากเครื่องสำอาง Kanebo ของเรา เวลาที่เราผลิตเครื่องสำอางในแต่ละคอลเลกชันนะคะ ก็จะมีสีเหลือ สีที่ไม่ได้นำไปใช้ผลิตต่อ สีเหล่านี้เนี่ยแทนที่จะถูกทำลาย เราก็จะนำมาผสมสี แล้วก็ให้เด็กๆได้วาดจินตนาการของเขา เพื่อให้เขาได้มีจินตนาการที่กว้างไกลไร้ขีดจำกัด ก็อย่างที่ชื่องานของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Paint Hope on Space นะคะ ก็คืออยากให้เด็กๆเนี่ยมีความฝัน เราต้องการจุดประกายความฝันของเด็กๆ ให้ไร้ขีดจำกัดดังนั้นน้องๆก็จะสามารถมาระบายทุกๆอย่างนะคะ ที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าในบริเวณงานนี้ได้อย่างอิสระเลยค่ะ ก็หลังจากวันนี้นะคะ ภาพที่วันนี้น้องๆได้ระบายได้เขียนลงในในผนังต่างๆเนี่ยเราจะเก็บบันทึกไว้แล้วก็จะไปทำเป็นสมุดภาพนะคะ เป็นสมุดแล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิสันติสุขนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ไปใช้ในการวาดฝัน แล้วก็เพิ่มใช้ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวพร้อมกับนอกจากสมุดแล้วยังมีดินสอสีด้วยนะคะ ที่ให้กับน้องๆทุกๆคนค่ะ ก็สำหรับเด็กๆนะคะ เป็นบุคคลสำคัญนะคะ ที่ Kanebo ให้ความสำคัญนะคะ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในความยั่งยืน เป็นเป้าหมายที่ทาง Kanebo เอง ต้องการที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างขึ้นไปต่อไปในสังคม ดังนั้นน้องๆในวันนี้ก็คือมีส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้ใหญ่นะคะ มีความสุขนะคะ ถ้าเด็กๆวันนี้มีความสุข เชื่อมั่นว่าในอนาคตเขาต้องมีความสุขแล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแน่นอน ดังนั้น Kanebo เราก็จะอยู่คอยให้กำลังใจ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกๆคนค่ะ ให้เขามีความสุขในแบบที่เขาเป็นนะคะ
ดรมาสเตอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ Medical Grade ของคนไทย กับการยกระดับสารสกัดของสมุนไพรไทยที่ผ่านการวิจัยและพิสูจน์ได้ว่าแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด ได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านการปลูกผมอย่างโรงพยาบาล Masterpiece จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ The Master of Hair Solution by ดร Master พร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์คนดังอย่างหนิงปณิตาและมดดำคชาภา ที่จะมาเป็นมาสเตอร์ตัวจริงสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ
ค่ะดาวในฐานะของตัวแทนโรงพยาบาล Masterpiece นะคะหรือบริษัท Master ไซจำกัดมหาชนที่ได้ร่วมมือนะคะกับทาง Renovate นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Twinkle Star และเราก็มีชื่อบริษัทใหม่นะคะที่ชื่อว่า Metaverse เนี่ยตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าคอนเซ็ปต์ของเราค่ะคือความจริงใจเนาะแล้วก็การที่ผู้บริโภคใช้แล้วเนี่ยค่ะสามารถเห็นผลได้จริง ก็จากการที่เราเลือกค่ะพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่มดดำก็ตามหรือว่าเป็นพี่หนิงก็ตามเนี่ยทุกท่านจะทราบดีอยู่แล้วว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยถ้าไม่ได้ลองใช้จริงนะคะไม่ได้เห็นผลกับตัวเองเนี่ยก็จะไม่ยอมรับในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่นอนค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ base มาจากงานวิจัยที่เป็นนวัตกรรม แต่ สิ่งนั้นเนี่ยไม่สำคัญเทียบเท่ากับการที่เราทำ testimonial กับกลุ่มผู้ทดลองใช้จริง และทั้งสองท่านเนี่ยก็คือกลุ่ม testimonial ที่เข้าร่วมการทดลองร่วมกับทางโรงพยาบาล และผลลัพธ์เชิงประจักษ์ได้ผลลัพธ์ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะ ลดการหลุดร่วงได้ดีนะคะ ผมงอกใหม่ แล้วก็กระตุ้นสเต็มเซลล์ในเรื่องของกลุ่มที่เป็นผมงอก ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ร่วมกับศูนย์ วิชาการของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และได้ผลิตภัณฑ์กลายมาเป็น ด็อกเตอร์ Master ที่เป็น Hair Solution ที่ครบ มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวค่ะทำไมถึงเป็น สี่ ตัว เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งคงไม่สามารถตอบโจทย์ทุกปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ได้ ด็อกเตอร์ Master เลยเป็น solution ในการแก้ปัญหาที่มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบนำร่องอยู่ สี่ ผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็ผลลัพธ์จากการเก็บกลุ่มตัวอย่างที่เราทำการวิจัยร่วมกับโรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยจุฬานะคะในในศูนย์ศูนย์วิชาการของคณะเนี่ยทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เชื่อว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่ตลาด มี winning zone ที่ชัดเจน และทำให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะ ผลลัพธ์ที่จริงใจ แล้วก็ส่งมอบคุณค่าของ Hair Solution ให้กับตลาดได้ค่ะ
จริงๆนะ
จริงๆใครได้รับไปอยากให้ลองแล้วลองนี่คือได้ทั้งต้องทั้งสระทั้งกินทั้งทานะ
แล้ว ใช่ แล้ว
ครบเซตสี่ตัวรับรอง
ใช่
นะ
แล้วดูข้อสังเกตขอขออนุญาตนะ
อย่างน้อยประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันเนาะ
คะข้อสังเกตอะลูกผมก่อน
เจ็ดวันจะเริ่มเห็นผล
เราดูลอกคำนวณข้อแรกเลยผมร่วงลดลง
ใช่
ตัวทำสีบ่อยๆผมร่วงเราจะลดลง หลังจากข้อลดลดการหลุดร่วงลงปุ๊บเนี่ยลูกผมจะขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วโคนผมมันจะอ้วนขึ้น มันจะอวบอ้วนแล้วก็เราจะไม่เคยเห็นมหัศจรรย์ความลูกผมขึ้นได้เยอะขนาดนี้เลยแต่รบกวนให้ใช้ครบเซต
อืม
ต้องครบเซตค่ะ
ขอความกรุณาให้ใช้ครบเซต
โปรเจกต์นี้คือความมั่นใจล้วนๆว่ามันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่จะออกมาแล้วก็มีการการันตีทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่มัมเชื่อเป็นสองบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยโรงพยาบาล Masterpiece หรือ Rivomed ซึ่งแบบว่าเป็นบริษัทใหญ่ก็ได้มาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะ
เปิดใจใช้แล้วจะรู้ว่าการเห็นผลจริงๆแล้วเรื่องผมไม่เป็นปัญหาสำหรับคนไทยแน่ๆถ้าอยู่กับด็อกเตอร์มาสเตอร์ค่ะ
ไปต่อกันที่ Binance ที เอส by Gulf Binance ผู้นำแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการดูแล ภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลตตอกย้ำสัญญาณบวกในตลาดประกาศจัดอีเวนต์ใหญ่รับเปิดปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ชื่อ Street of the Future Presented by Binance ที เอส by Gulf Binance พื้นที่เรียนรู้และเปิดรับประสบการณ์สินทรัพย์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ มุมมอง และกระแสคริปโตที่จับต้องได้สำหรับทุกคน และยังเป็นการรวมตัวชุมชนชาวคริปโตจากทั่วโลกในประเทศไทยณใจกลางสยามสแควร์ระหว่างวันที่ สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม
เรามีการทำงานกับไม่ว่าจะเป็นตำรวจปปงกลตนะครับในการร่วมมือกันแชร์ข้อมูลกันจับคนร้ายนะครับแล้วก็ เรามีการทำ training ให้กับเหล่านี้ด้วยว่าที่ผ่านมาบล็อกเชนจับผู้ร้ายยังไงนะครับแล้วเรามี best practice จากประเทศอื่นๆอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายเราก็จะมีการ uplift security standard ของพวกเรานะครับ ที่ผ่านมาผมว่า standard ของพวกเราค่อนข้างดีอยู่แล้ว เราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงนะครับ หรือรวมถึงได้ที่ผ่านมาเรามี ไอ เอส โอ เนาะ ไอ เอส โอ สอง สองตัว เราอาจจะขอ certification มากขึ้น เพื่อให้เราเราเองก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็น standard ของระดับโลก แล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจด้วยนะครับ
เดอะทัชคลินิกผู้ให้บริการด้านความงามและสุขภาพครบวงจร ฉลองก้าวสู่ปีที่ สิบสาม ทุ่มงบราว ยี่สิบ ล้านบาท ดึงหลิงออมขึ้นแท่น brand ambassador คนใหม่ ซึ่งมีภาพลักษณ์โดดเด่นทั้งในเรื่องของความสวยงามและสุขภาพดี ตามแนวคิด The Touch Clinic Grow Together Shine Forever พร้อมอัดงบกลยุทธ์การตลาดกว่า แปดสิบ ล้านลุกตลาด wellness
ในการจัดงานในครั้งนี้แล้วกันเนาะต้องบอกว่าเราเป็นการเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ของเราก็คือทั้งน้องหลิงแล้วก็น้องออมนะคะเป็นเพราะว่าเขามีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆแล้วก็เขาแบบค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีบุคลิกภาพที่ดีมากๆเนี้ยแบบเขา glow จริงๆอ่ะเขา shine มากๆจนแบบมันมันจำเป็นต้องเป็นเขาเลยเนี่ยเพราะว่าเดอะทัชเองไม่มีแบรนด์พรีเซนเตอร์มา ห้า ปี คือเราค่อนข้างเล็งหาอยู่แล้วก็คัดสรรอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมจนจนมาเจอเขาเรารู้สึกว่าภาพลักษณ์เขาได้จริงๆแล้วมันส่งเสริมแบบแบรนด์ทั้งแบรนด์กับเขาส่งเสริมกันแล้วก็เลยแบบเลือกอะไรเงี้ยค่ะใช่จริงๆพอได้น้องสองคนมาก็เลยบอกว่าต้องทุ่มงบในเรื่องของการสร้างแบรนด์ awareness นะคะแล้วก็สร้างการรับรู้นะไม่ว่าทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางออฟไลน์มีเดียอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทุ่มงบการตลาดไปทางทางออนไลน์ก็เยอะขึ้นนะคะอย่างปีที่แล้วเราใช้งบการตลาดไป สามสิบ กว่าล้านในช่องทางออนไลน์ อย่างปีนี้เราก็มีการทุ่มงบเพิ่มมากขึ้นเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว offline media แล้วกันใช้เป็นในส่วนของตัว จริงๆเดอะทัชเองเนี่ยไม่เคยใช้สื่อนี้เลยนะเขาเรียกว่าสื่อ out of home media
ใช่
บิลบอร์ด
บิลบอร์ด
ไม่เคยใช้เลย นี่เป็นปีแรกในการลงทุนของเดอะทัชก็บอกว่าพอได้น้องสองคนมานี่ก็คือต้องใช้คำว่าทุ่มทุนในการที่จะทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์เลยพอสมควร เพราะเราคาดหวังให้เป็นที่จดจำและสามารถขยายฐานลูกค้าได้จริงๆ แล้วเราเชื่อว่าเขาจะเป็น representative ที่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ทำให้เดอะทัชแบบสามารถที่จะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นได้อะไรเงี้ย aesthetic นะคะ wellness เนาะมีเวชกรรมนะคะ แล้วก็มี service treatment อะไรเงี้ยทั้ง
ก็กายภาพ
ที่มันครอบคลุมทั้งผิวหน้ารูปร่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดอะไรเงี้ย service ของเดอะทัชเนี่ยมีสักใช้คำว่าสัก สองร้อย กว่าไปแล้ว
สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าโปรแกรม
สองร้อย กว่า service ใช้คำว่าถ้าคิดอะไรไม่ออก ก็คิดถึงเดอะทัชก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองมี pain อยากแก้ไข ก็แค่คิดถึงเดอะทัชทักเข้ามาสอบถาม ก็จะได้แบบเขาเรียกว่าทีม consult ที่ช่วย consult ให้ว่า อ๋อ ถ้ามีความรู้สึกประมาณนี้ มีปัญหาประมาณนี้ สามารถมี Product อะไรตอบโจทย์ได้บ้างเลยนะยังไงก็ฝากไปติดตามข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของทัชคลินิกได้ที่ Facebook The Touch บี เค เค Facebook The Touch Wellness Center แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ไอ จี The Touch บี เค เค ไอ จี The Touch Wellness Center แล้วก็ช่อง TikTok คือถามว่าติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เหล่านี้ไว้เลยก็จะไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็service ใหม่ๆ ที่เราออกมาเป็นประจำทุก quarter ทุกสอง quarter แล้ว
ปิดท้ายกันที่ Frasers Property ประเทศไทยชวนคนรุ่นใหม่ร่วมโชว์ศักยภาพทางดนตรี สร้างประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิต กับการประกวดวงดนตรีโครงการ Frasers Property Present We Play Together ด้วยกันเล่นด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกัน เปิดโอกาสให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับมหาวิทยาลัยโชว์ความสามารถกับโจทย์เพลงอบอุ่นชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า สี่แสน บาท และโอกาสในการร่วมประสบการณ์พัฒนาทักษะกับศิลปินชั้นนำของเมืองไทย เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ
แถลงข่าวนะครับ งาน Frasers Property Present We Play Together ร้องด้วยกันเล่นด้วยกัน อบอุ่นไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นแคมเปญสำหรับการจัดประกวดการแข่งขันวงดนตรีนะครับ ร้องเพลงอบอุ่น แล้วก็ทำเพลงมานะครับเข้ามาประกวดกับเรานะครับ ก็เพื่อ Frasers Property นะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์พื้นที่นะครับให้ประสบการณ์ชีวิตที่ดีคงอยู่สำหรับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมอาศัยกับเราครับนั้นเราพยายามที่จะเสนอให้กับคนรุ่นใหม่นะครับได้รู้จัก Frasers Property ของเรามากขึ้นนะครับ โดยการที่เราต้องการให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะครับ โลกที่ดีนะครับ เริ่มต้นด้วยชีวิตที่ดีนะครับ ก็อาศัยกับเรานะครับ Frasers Property ก็ฝากเชิญน้องๆนะครับฟอร์มทีมกันเข้ามานะครับ เข้ามา สมัครแข่งขันวงดนตรีนี้นะครับ ก็เงินรางวัล รวมทั้งหมดเกือบ สี่แสน บาทด้วยกันนะครับ ก็มาช่วยกันเยอะๆครับผม
เราเปิดรับสมัคร สอง รุ่นนะครับใช่ไหมครับมีทั้งมัธยมตอนปลายแล้วก็อุดมศึกษา ผมเชื่อว่าในยุคนี้ครับเด็กไทยทุกคนมีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ผมว่าเทียบเท่าต่างชาติได้เลย ผมเชื่อว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ อยากให้ทุกคนมาแสดงฝีมือกันเยอะๆ ไม่อยากให้เล่นกันอยู่ที่บ้านเล่นกับเพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับ เรามาแสดงศักยภาพของเรา ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรามีฝีมือเราอยากมาเปิดประสบการณ์อย่างน้อยเราได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่ต่างโรงเรียน ได้พูดคุยกันภาษาดนตรี ภาษาดนตรีมันอาจจะเจอกันยากบางทีถ้าเราอยากเล่นดนตรีให้ให้เก่งๆ เราต้องเจอเพื่อน เจอวงเยอะๆ เจอเจออ่าแนวแนวคิดไอเดียใหม่ๆจากวงต่างๆบางทีดนตรีมันมีหลากหลายแนวครับมันมีทั้งร็อกป๊อป อาร์ แอนด์ บี T-pop อะไรเงี้ยเรามาเจอกันแล้วพูดคุยกันภาษาดนตรี ผมว่าสนุกครับ อย่างเงี้ยเราได้ประสบการณ์ตรงจากการเล่นดนตรีของเราครับ
ก็ต้อง train ให้ถูกใจกรรมการครับ ก็ก็ต้องก็ต้องดูว่าพี่หนึ่งเนี่ยชอบอะไรเขามีเกณฑ์การตัดสินยังไงนะครับเราก็จะใช้ประสบการณ์ของเราที่ที่เป็นศิลปินมาก็ถ่ายทอดให้กับน้องๆครับแล้วก็ช่วยดูเรื่องของการแบบ เอ่อผมน่าจะเป็นน่าจะเป็น part ที่เป็นขับร้อง นะครับเป็นเสียงร้องเป็นการเป็นเรียกว่าเป็น voice mentor อะไรเงี้ยเป็นหลักครับก็จะดูรวมๆด้วยว่า อย่างที่บอกครับทำยังไงถึงจะจะเอาชนะใจกรรมการได้
<laughs>
งานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นทุกๆงานทุกๆกิจกรรมบอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวทุกงานมากๆเลยล่ะค่ะผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ